ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ เสน่ห์ลูกอีสานพาพี่น้อง มาเที่ยวเบิ่งดอกดินพี่น้องมื้อนี้พา หมุนพาลูกพาหลาน มาเที่ยวเบิ่งดอกดินพี่น้องมื้อนี้ ครับดอกดินครับจักสิเหลือคือบ่เหลือดอกพี่น้องหลังจากที่เฮามาเก็บไอ้ เห็ดหน้าขาวแต่งวดก่อนพุ่นก็ดอกดินครับค่อนข้างที่สิงามเนาะพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็แห้งก็แล้งแล้วก็บ่รู้ว่ามันสิยังหรือบ่ยัง จังได๋ก็นำเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องแล้วก็มาฮอดป่าดอกดินเลยพี่น้อง ก็มีทั้งโรยทั้งบ่โรยเนาะครับเนาะ ดอกดินครับ งามอยู่พี่น้อง มา กันหลายคนพี่น้องพาลูกพาหลาน มาเที่ยวเบิ่งดอกดิน <laughs> โดนๆจะได้เห็นก็เห็นเป็นป่าก็เลยได้มา พูดอะลูกหลานแตกงำยาบพี่น้อง
สวัสดีจ้าลูก
ครอบครัวเสน่ห์ลูกอีสาน ก็
มาเร็ว
ค่อนข้างสิเยอะแยะกัน ไหนล่ะสวัสดีไหนน้องแฝดอ่ะ สวัสดีจ้า
ชื่อหยัง
โอ้โห ครับมื้อนี้ก็มาเบิ่ง ความสวยงามกับความวุ่นวายพี่น้อง <laughs> นั่นน่ะนั่นครับเริ่มด่ากันแล้วเอามาเบิ่งดอกดินก่อนพี่น้อง
น้องเหยียบแล้ว
ยายบอกว่าเหยียบอันเนี้ย
พี่น้องคือดอกดิน
บอกว่าอย่าเหยียบ
ดอกดินแห่งทุ่งกุลาเนี่ยพี่น้องนี่ดอกดิน
ข้ามไปได้ที่ไหน
โอ้ยตายลูกกู
โอ้ยเหยียบอีกแล้วแม่ลาซื้อน้องนาเดียจ้าลาซื้อน้องฟ้าเดียจ้า
มื้อนี้มาหยังมาเก็บ
มื้อนี้ลามาเก็บดอกดินจ้า
ดอกดินโอ้งามบ่ดอกดินน่ะ
งามจ้า
เอาเก็บเบิ่งดูนั่งเก็บเบิ่งดู เอานั่งเก็บนั่งลงดูลูก โอ้โห ดอกดินพี่น้อง พาแขกมาเก็บพี่น้อง <laughs> แขกอีสาน นี่คือแขกอีสานเก็บ <laughs> โอ้โห ดอกไม้กับคนงามคือกันเลยวะ เงยหน้าด้วยลูกเงยหน้าขึ้นนั่นเออโหสวยจริงเลย ดอกไม้ก็สวยเอากอนี้มา กอนี้ งามบ่ งาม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 กับสวยอันเดียวกันบ่ฮึ โอ้เก็บดอกดินพี่น้อง ก็มาเห็นแต่โดนแล้วล่ะ แต่มาเก็บเห็ดหน้าขาวพี่น้องแบบมื้อนี้ก็หัวแต่สิมีโอกาส ได้ขึ้นมาเบิ่งมาเอาไป เฮ็ดขนมลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะได้ยินเพิ่นว่าเฮ็ดขนม เฮ็ดขนมเป็นยา ดอกดินนี่ก็ค่อนข้างสิเป็นยา เบาหวานความดันนี่ยังนี่พี่น้องยา ปรับ ธาตุ โอ้โหสวยจังเลยเก็บเก่งจังเลย งามคัก เอายกหน่อยยกหน่อยโอ้โหสวยจังเลย งามบ่ล่ะจะเอาไปเฮ็ดหยังน่ะ
เฮ็ดขนมจ้ะ
เฮ็ดขนมป้าเฮ็ดขนมได้เตะ เฮ็ดขนมโอ้โห
อุ้ย
เอาพี่น้องมาเก็บดอกดินนำกันพี่น้อง
ลาหาที่มาหันใส่กล้องให้
ดอกดินแห่งทุ่งกุลาอยากบอกเนียงว่าบองสลัน
เก็บเก็บ เก็บหลายๆ
เชิบเก็บอะไร
มาเก็บดอกดินนำกันจ้าพี่น้องหวัดดีจ้า
ดอกดิน
พาแขกมาเก็บดอกดินจ้ามื้อเนี่ย
แขกประแดกแขกเล่าว
เก็บเอาลูก
หลานครับพี่น้องหลานสาว หลานสาวหลานสาวหลานแฝด มื้อนี้ว่าอยากมาน้ำหลายท่านว่าได้ยินเพราะว่าไปเก็บดอกดินดอกดินก็เลย อยากมาเห็น ไปน้ำแน่มาน้ำแน่ว่าท่านว่าก็เลย มื้อนี้ก็ได้โอกาสก็ เลยพามาพี่น้องหลังจากที่ไปเก็บเห็ดกระด้างกับพ่อแต่ขวาน <laughs> มื้อนี้ก็เลย เบนเบี่ยงเบนเข็มขึ้นมาเบิ่งดอกดินพี่น้องก็คิดว่า
เก็บ
เพิ่นสิบ่เหลือซ้ำนี้ดอกพี่น้องก็คิดว่าเพิ่น สิวายสิหยังแล้วก็ยังอยู่พี่น้องเทิงเขาเทิงนั่น
ต้นน้อยๆยังงามอยู่จ้ะเนี่ยท่านได้บาน
ต้น น้อยๆก็ยังงามอยู่
นี่จ้ะเยอะแยะเลย เนี่ย เป็นหมู่เป็นหมู่เป็นกอ
ครับพี่น้อง ดอกดินเอาดอกยังมีหอดหมาน้อยมานำที่นี่
นี่นี่ เอาแม่พาเก็บนี่นี่แม่นี่แม่
<laughs> นี่พี่น้อง นี่คือพันธุ์สีม่วงก็มีพี่น้องนี่พันธุ์สีม่วงนี่แถบกำลังเก็บเลยพี่น้องเพราะว่าดอกดินที่มีสองสายพันธุ์พี่น้องพันธุ์สีม่วงพันธุ์สี ม่วงจืดๆกับม่วง
ยกให้พ่อเบิ้งแล้วลูกสีม่วงอ่ะ
กับม่วงนี่ครับนี่เป็นสีม่วง
เอ้ย
มีสีม่วงกับสีออกขาวๆม่วงม่วงม่วงจืดๆพี่น้องครับม่วง
นั่งดีๆลูกเก็บเอาเก็บเอา
ม่วงจัด
โอ้กำลังงามเลย
งามๆเลยพี่น้อง
เอาไปให้ขนมจ้า
ขนมเป็นสมุนไพรพี่น้องเป็น ไอยา ลดเบาหวานความดันนี่อย่างนี้พี่น้อง เอาไปต้มเป็นน้ำซาเผ็ดขนมยังก็ได้หมดครับ
ที่ทางนั้นก็ยังเป็น
เป็นความวุ่นวายพี่น้อง เอาหมาน้อยมานำตัวนึงหิวตัวนึง <laughs>
เก็บดอกดินกันเลยจ้า
เก็บดอกดิน เอาตัวน้อยๆนี่เก็บเป็นน้ำมูบ่นั่น เสียสีสมมันซื้อไว้ยังไงน่ะ ซื้อน้องหยัง ซื้อน้องหยังคือบ่ปากเนาะบัดที่นี่
น้องเมฆ
น้องเมฆครับโอ้โหเมฆหยังเมฆคือมือเมฆหยัง
น้องเมฆ
น้องเมฆเอาเก็บเก็บเก็บ ครับ
ได้เหยียบดอกน้อย
พาลูกพาหลานขึ้นมาเบิ่งดอกดินพี่น้องมาเบิ่งดอกดิน ครับต่อไปก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิมีให้เห็นอีกหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ ถือโอกาส พาลูกพาหลานพาเล็กๆเด็กน้อยขึ้นมาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งดอกดิน
ไปใส่กระตาลูก ไปใส่กระตา ค่อยใส่เด้อใส่ไปทางเดียวกัน
นี่พี่น้องงามพี่น้อง เฮ็ดขนมพี่น้องเพิ่นสินี่เพิ่นสิให้สารสีม่วงเด้อพี่น้องเด้อ สารสีม่วงคือเอาเฮาเอาไปนึ่งใส่
บิดเอาได้ไง บิดจะเอาไงดึงเอาเท่าละต้น
กับข้าวเหนียวข้าวหยังเพิ่นสิเป็นกลายเป็นข้าวกำข้าวหยังเลยพี่น้องนะครับ สี อย่างงามเลยพี่น้อง เอานะครับ พาแขกมาเก็บพี่น้อง <laughs> ก่อนเพิ่นสิไปเยอรมัน
ไงหนาเนี่ยลูกค่อยเก็บเทียละต้น
<laughs>
ค่อยเก็บเทียละต้น เด็ดเอาขึ้นลาเด็ดนะน่า
โอ้โห งาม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  อันน้อยเพิ่นลูกว่าเอาตัวนั้นน้อยเอาใหญ่ๆ
ทำไมมันแฝงแล้วลงไปเป็น
อันยกโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้โหดอกยาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งกล้อง
นอกจากดินจ้ะ
ดอกดินจ้า
นะลูก
ดอกดินดอกดินเก็บเลยเก็บเลย
เก็บลูกเก็บเก็บเทียละน้อย
มันอาจ ลกเป็นหากก็ได้
เดี๋ยวลูกเก็บเลยเก็บเลย เก็บมากเก็บเร็วๆคุณน่ะลูกเก็บอะไร ให้ลูกเก็บทีนึงงั้นเด็กน้อยเด็กน้อยทีนึง
ดอกดินเป็นเดินเลยพี่น้องนี่เป็นเดินเลย
อยากเอา
เก็บลูกเก็บ
อืม
ดอกดินพี่น้องเป็นกาฝากกาฝากหากไม้นะพี่น้องเนาะกาฝากหากไม้ เพิ่นสิอาศัยหากไม้เกิด พี่น้อง ครับอยู่ในตระกูลกาฝากหากไม้พี่น้อง ในตระกูลกาฝาก
มาน้ำแม่บักลา
แม่ละครน้ำ
จ้ามาเอา เนี่ยเขาเอาไปปลูกก็ได้นี่
แม่เอานี่เอา
บ่เอาไปปลูกบ้านเขา
เป็นกาฝากหากไม้พี่น้องเพิ่นจะเกิด
จ้า
ยามดินชื้นๆเพิ่นจะเกิดเนาะพี่น้องเนาะ
มาเอาลูก เอาแต่แบบเนี่ย เอาไปปลูกบ้านเขาหน่อยๆเนี่ย เอาเลยเออคุณยุตินแม่ละ
พี่น้อง มีจากความวุ่นวายมาสาธยายจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ นี่ก็เรื่องดอกดินเนาะพี่น้อง นี่คือดอกดินพี่น้องเพิ่นจะเป็นกาฝาก กาฝาก หากไม้พี่น้อง ก็เป็น สมุนไพรชนิดหนึ่งเนาะพี่น้อง เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งเป็น
ไม่เฝ้าลกไม่เฝ้าลก
ยาเป็นสามารถสรรพคุณเป็นยาลดเบาหวานพี่น้องลดเบาหวานลดความดัน เนาะพี่น้องเนาะลดความดันก็แก้ได้หลายโรคอยู่พี่น้อง งาม เพิ่นนี่เพิ่นจะให้สารสีม่วงพี่น้อง ไอเอาไป บดหนึ่งใส่กับข้าวเหนียว ครับก็จะกลายเป็นข้าวกำเลยพี่น้องนี่กลายเป็นข้าวกำเลย เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งพี่น้อง ดอกดิน ครับเป็นกาฝาก เป็นตระกูลกาฝากหากไม้นะพี่น้องเนาะเพิ่นสิเกิดน้ำหากไม้หากหยังไปพี่น้อง แต่ถ้าเฮาตัดจังซี่ปีหน้าปีรุ่นเพิ่นก็สิเกิดคือเก่าพี่น้องถ้าเฮาบ่ลกเพิ่นขึ้น แต่ว่าอยู่เดินนี่ก็รู้สึกว่าสิหลาย ตอนที่เฮามาเก็บ เห็ดหน้าขาว ขึ้นเป็นพืชเลยพี่น้อง ที่ถ่ายคู่กันกับเห็ดหน้าขาวให้พี่น้องเบิ่งตั้งงวดก่อนแต่ว่า เฮาบ่ได้มาเก็บได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคักๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้โอกาสก็เลย พาลูกพาหลานขึ้นมาพี่น้องพาลูกพาหลานขึ้นมาเบิ่งอยากให้ลูกให้หลานได้เห็นดอกดินเป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะ อย่างงามนะครับนี่ เพิ่นถ้าเพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นสิเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องนี่
วางไว้เนี่ย วางไว้หลายตัวกันเนี่ย
ขมิ้นเก็บไปเก็บพุ่น
ขมิ้นอ่ะขมิ้นเก็บด้วยลูก
มาพี่ให้ขมิ้นเก็บไอ้ ขมิ้นหันใส่กล้องเนี่ยเก็บดีๆแล้วก็เลี้ยวเบิ่ง
เก็บดอกดินนำกันจ้า
ดอกดินโอ้เก็บลูก คือเห็นน่ะก้มตูซูอยู่ หวัดดีจ้าได้ไหม
สวัสดีจ้า
ดอกดิน พาลูกพาหลานมาเที่ยวพี่น้องพาลูกมาฐานมาเที่ยวเบิ่งดอกดิน ป่านี่ก็ ยังหลายอยู่พี่น้องมันยังตุปูติปีก็ยังหลายเกิดเป็น จูมเป็นนี่ก็หลายอยู่พี่น้องนี่ กำลังเป็นจูมเป็นหยังก็หลายอยู่
ก็บ่เอาล่ะ
ครับมื้อนี้ก็จะเอาไปจักหน่อยเลยพี่น้องเอาไปเฮ็ดขนมลองเบิ่งว่าสิเป็นจังได
โอ้ย
<laughs>
ครับวันนี้มาเก็บดอกดินนำกันนะครับ
กลางกระตา
ดอกดิน ให้ยกขึ้นเบิ่ง
เก็บปะเนี่ยลูกเก็บเก็บเออเก็บมาเก็บดอกดินน้ำนมเมฆเลย มาเก็บ
เก็บดอกดินน้ำครับ
เดี๋ยวเบิ่งกล้องน้ำลูก เดี๋ยวเบิ่งหน้ากล้องน้ำเดี๋ยวเบิ่งพี่น้องเขาน้ำ
เก็บดอกหยังน่ะ ดอกหยัง ดอกดินดอกดินครับผม
แม่นี่ครับ สวัสดีจ้ามาเก็บดอกดินน้ำน้องมาเด้อจ้า
เก็บเลยลูก
แม่
พาลูกพาหลานมาเก็บดอกดินพี่น้อง <laughs> มาชมบรรยากาศแห่งความวุ่นวายนำกันนะพี่น้องเนี่ย
เสียลูกก่อนนึงอ่ะ
ไหนแม่ แม่น่ารักขออุ้มหน่อยไปเลยเลย
เอาเก็บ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 
เดี๋ยวใส่มีดมากิน
เลย
หน่อยจัง
เด็กยิงไม่ดีร้อยชอบ
เก็บเป็นสีม่วงนะคะ
ดอกดินพี่น้องช่วงไอ้ที่เฮามาเก็บเห็ดหน้าขาวกะ รู้สึกว่าสิงามกว่านี้พี่น้องเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ค่อนข้างสิโรยแล้วก็ความชื้นก็หายไปแล้วเนาะพี่น้องอาจสิแห้งสิแล้งแล้วก็ บ่งามปานใดเนาะพี่น้องแต่ว่าก็ยังหลายอยู่ก็ยังโป่งอยู่พี่น้องเพราะว่าดินเพิ่นแห้งแล้ว
เหยียบดอกดิน
ครับ ก็เลยพาลูกพาหลานขึ้นมาเบิ่งพี่น้อง
อันเหี่ยวเหี่ยวบ่เอา
ไม่ชอบไม่ชอบ
นี่ก็
เห็ดหยังลูก เห็ดอะไรเอ่ย
ยาสมุนไพรค่ะ
อ๋อเห็ดนี่กินบ่ได้ลูก
มันเป็นยาสมุนไพร
รูปปุ่มต่อสมุนไพรคือกันเด้อจ้า
ครับมาเบิ่งความวุ่นวาย กับความหลากหลายของดอกดินพี่น้อง <laughs> เก็บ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  หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนพี่น้อง นับหลงหมดตัวนี้ ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยมีไหมโชว์หน่อย พี่น้องอันนี้ก็วุ่นวายกันนี่พี่น้องเรียนทวนทวนทวนมานี่ <laughs> ซิโร่
พี่ล่อมาที่แล้วพี่ล่อ เก็บดอกดินเขา
ลาเอ้ยมานั่งที่ลูก
นั่งนั่งนั่ง
เป็นแต่พามาสิค่ะ
แม่
ครับพาลูกพาหลานมาเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องหลังจากที่อยู่แต่บ้าน เล่นแต่โทรศัพท์หลายกะ มื้อนี้ก็เลย พามา เที่ยวป่าเที่ยวเขาพี่น้องพาขึ้นมาเก็บเบิ่งดอกดิน <laughs> ครับ พาลูกพาหลานมาเปลี่ยนบรรยากาศนะพี่น้องเนาะพาพี่น้อง มาเปลี่ยนบรรยากาศด้วยกันพี่น้องหลังจากที่เขาไปเก็บเห็ด มาก็โดนแล้วนะพี่น้องเนาะไปมือ วานชีพก้อนนั่นก็ไปครับพี่น้องหลังจากที่ไปเก็บเห็ดมาก็หลายมือแล้วพี่น้องเนาะหลังจากที่มือวานนี่ก็ไปเก็บเห็ดกระด้าง ก็พอแต่ขอนเกี้ยงคุณลุนนี่พี่น้อง <laughs> ก็เลยไปได้เห็ดกอเห็ดหยังมาก็ พอสมควรกับมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ขึ้นไปป่าเห็ดพี่น้องมื้อนี้ฉวยโอกาสมา พาลูกพาหลานมาเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องมาเที่ยวเบิ่งดอกดิน มาเที่ยวเบิ่งดอกดิน ครับหลังจากที่เขามาเก็บแต่มาเก็บเห็ดหน้าขาวก็เห็นงามๆมื้อนี้ก็ได้ขึ้นมาเบิ่งว่าเพิ่นสิเหลือบ่เพิ่นก็เหลือให้เห็นอยู่พี่น้อง ก็เลยพาลูกพาหลานขึ้นมาเบิ่งพร้อมพี่น้องเพื่อ เปลี่ยนบรรยากาศหลังจากที่ อยู่บ้านพากันเล่นแต่โทรศัพท์เล่นแต่นั่นแล้วก็เลยพาขึ้นมาเบิ่งป่าเบิ่งเขาพี่น้องมื้อนี้ พาขึ้นมาเบิ่งป่าเบิ่งเขา มาเบิ่งดอกดิน ครับก็มีพอได้เก็บอยู่พี่น้องดอกดินก็ได้ ครับดอกดินเขาก็มีอยู่สองสายพันธุ์ด้วยกันพี่น้องนี่คือพันธุ์ นี่พันธุ์ข้าวกำพี่น้องพันธุ์ข้าวกำอันนี้ สิแหล่กอเนาะพี่น้องเนาะ สิแหล่กอ อยู่ดงนี่มีสองสายพันธุ์อยู่พี่น้อง ดอกดิน <laughs> ยาลด ความดันพี่น้องความดันเบาหวาน ครับเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งพี่น้อง กาฝาก รากไม้ เนาะพี่น้องงามเหมือนกันครับ
ยัง
ตอนยัง ไปบ้านเฮา มา
จับให้หลานเบิ่ง
โอ้มาแม่ดู ดอกดินนำพ่อเสน่ห์ค่ะ
งามงาม
ดอกดินงามงาม
ค่ะ
ครับ สุดท้ายท้ายสุดก็ได้เวลาที่สิโง่โค้งอวยเมือแล้วพี่น้องเนาะ ครับ ก็มื้อนี้ก็มาเบิ่งดอกดินเบิ่งหยัง ก็พาลูกพาหลานขึ้นมา ก็หลายคนพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮานะพี่น้องเด้อ เพื่อเฮาจะได้พาพี่น้องมาเบิ่งอีกหลายๆ อันหลายๆ อย่าง สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ ครับผม
จ้า